เรามาค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขและความสำเร็จไปกับสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์เพื่อส่งมอบแง่คิดดีๆในการสร้างความสุขและความสำเร็จในชีวิตค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ดิฉันรุ่งอรุณรุ่งค่ะ ท่านกำลังอยู่กับรายการสาวน้อยท่องโลกพอดแคสต์ที่จะมาร่วมกันค้นพบคำตอบของชีวิตเพื่อความสุขความสำเร็จ ค้นพบตัวตนของเราที่แท้จริง ทั้งโลกภายในและภายนอกของเราไปพร้อมๆกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็นำหนังสือเล่มนึงค่ะ ที่ต้องขอบอกว่าอ่านครั้งแรกไม่เข้าใจเลยค่ะ แต่พอมาอ่านรอบที่สองเนี่ยเข้าใจแล้วก็รู้สึกดีมากค่ะ นั่นก็คือหนังสือชื่อว่าวิถีอิคิไกค่ะ ซึ่งเป็นการค้นพบความหมายของการมีชีวิตอยู่ค่ะ ผู้เขียนชื่อทิมค่ะ ทามาชิโร่นะคะ เอ่อ ผู้เขียนเนี่ยค่ะเป็นมีบรรพบุรุษเป็นชาวโอกินาวาค่ะ ซึ่งเป็นถิ่นกำเนิดของอิคิไกค่ะ เขาเป็นนักสำรวจกรมทางนักร้องเพลงแจ๊ส นักเล่าเรื่อง แล้วก็เป็นอดีตนักจัดรายการวิทยุ ซี บี ซี อิคิไกของเขาก็คือความเบิกบานค่ะ ทำให้ทุกคนได้มีช่วงเวลาที่เปี่ยมไปด้วยการมีความหมายร่วมกันค่ะ เขาเคยขึ้นพูดเรื่อง How to อิคิไก ค่ะ บนเวที เท็ด Talk ด้วยนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองแคลการีนะคะ ที่แคนาดาพร้อมภรรยาแล้วก็ลูกสองคนค่ะ เขาเขียนหนังสือเล่มนี้ด้วยความรู้สึกว่าต้องการที่จะให้ผู้คนได้รับสิ่งดีๆค่ะ แล้วก็มีความหมายในการมีชีวิตอยู่ ซึ่งความหมายของการมีชีวิตอยู่ในความหมายของเขาก็คือขุมพลังสุดพิเศษในตัวของเราค่ะ อิคิไกเนี่ยเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ของชาวโอกินาวาซึ่งเป็นบรรพบุรุษของเขานะคะแล้วก็จริงๆวิธีค้นหาอิคิไกในตัวของเราเองก็มีอยู่สี่อย่างเท่านั้นที่เขาเน้นย้ำในหนังสือเล่มนี้ก็คือทำในสิ่งที่รักค่ะ ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดเก่งหรือทำได้ดีค่ะ แล้วก็ทำในสิ่งที่โลกต้องการด้วย ทำในสิ่งที่จะได้รับรางวัลตอบแทนค่ะ ซึ่งผู้เขียนเนี่ยนะคะ ก็เขียนหนังสือมาง่ายๆสั้นๆค่ะ แล้วก็อ่านได้ง่ายค่ะจริงๆแล้วนะคะ สี่ข้อที่เป็นลายแทงของอิคิไกที่เขาบอกนะคะว่าให้เราทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราถนัดเก่งหรือทำได้ดีนะคะ ทำในสิ่งที่โลกต้องการ แล้วก็ทำในสิ่งที่จะได้รับรางวัลตอบแทนเนี่ย มันจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แล้วคำถามก็คืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขมากขึ้นค่ะ ดอกเตอร์ซันโตสเนี่ยได้แสดงถึงผลการศึกษาซึ่งผู้เขียนได้ระบุไว้ในหนังสือเล่มนี้นะคะว่าเอ่อ ดอกเตอร์ซันโตสได้บอกไว้ว่าคุณทำให้สุขภาวะของตนเองดีขึ้นได้ โดยจากการทำแปดข้อนี้อยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ มีน้ำใจ ข้อที่สอง ออกกำลังกายค่ะ ข้อที่สาม ก็คือมีเพื่อนฝูง ข้อที่สี่ ทำสมาธิค่ะ ข้อที่ห้า ก็คือมีเวลาว่าง ข้อที่หก หลับให้สนิทค่ะ ข้อที่เจ็ด ก็คือรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ ข้อที่แปด ก็คือการตั้งเป้าหมายค่ะ แปด ข้อนี้ให้เราทบทวนอยู่เป็นประจำนะคะ แล้วก็เอ่อนอกจากนี้นะคะเขาบอกว่า ความต้องการของมนุษย์นะคะมีห้าขั้นซึ่งเป็นความต้องการของมัสโลได้แก่ขั้นที่หนึ่งในเรื่องของอาหารน้ำที่อยู่อาศัยขั้นที่สองก็คือความปลอดภัยความมั่นคงทางด้านการเงินค่ะขั้นที่สามเรื่องครอบครัวเพื่อนฝูงขั้นที่สี่ก็คือความมีตัวตนแล้วก็ขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าก็คือรู้จักตัวตนที่แท้จริงนะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นความต้องการของมัสโลนะคะแล้วก็เป็นพื้นฐานของอิคิไกด้วยค่ะ เอ่อแต่ว่าในการที่ เราจะค้นพบอิคิไกของเราเนี่ย มันต้องต่อสู้กับพลังของสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในตัวเราเช่นความกลัวซึ่งเป็นศัตรูของอิคิไกซึ่งปกติเราอาจต้องต่อสู้กับความกลัวนี้บ้างนะคะผลการวิจัยกล่าวว่าความกลัวในสิ่งที่ไม่รู้คือบ่อกเกิดแห่งความกลัวทั้งหมดค่ะเมื่อใดที่เรารู้สึกกังวลนะคะก็คือ กังวลกับการเข้าถึงอิคิไกของเราเองเนี่ยพึงระลึกไว้ว่าอาจจะเป็นเพราะความกลัวนะคะที่ฉุดรั้งเราไว้ซึ่งความกลัวนี้ก็มีด้วยกันสี่เรื่องใหญ่ๆนะคะความกลัวอันแรกก็คือความกลัวต่อความล้มเหลวค่ะถ้าอิคิไกทำให้เราหมดตัวล่ะทำให้เราไม่มีหลังคาคุ้มหัวล่ะแถมยังไม่มีเงินจ่ายค่าผ่อนรถเบนซ์อีกอะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าความกลัวต่อความล้มเหลวค่ะจริงๆแล้วอิคิไกจะทำให้เรามีความสุขกว่านี้ค่ะผู้เขียนบอกอย่างนั้นนะคะชีวิตเราจะได้รับการเติมเต็มแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อีกขั้นไม่มีอะไรที่ถือว่าเป็นความล้มเหลวค่ะเราจะไม่เป็นอะไรหรอกผู้เขียนบอกนะคะอันที่สองก็คือความกลัวต่อความสำเร็จค่ะชีวิตจะเป็นอย่างไรถ้าเราได้รู้ว่าอิคิไกของเราคืออะไรจะมีใครมองเห็นความสำเร็จของเราไหมอันนี้ก็เป็นคำถามนะคะจริงๆแล้วค่ะผู้เขียนบอกว่าอิคิไกของเราเนี่ยจะนำพาความสุขมาให้มากกว่าที่เราคิดเสียอีกค่ะความสำเร็จนี้จะเป็นการค้นพบตัวตนของเราเองเราจะไม่เป็นอะไรค่ะ อันที่สามก็คือความกลัวต่อความคิดของผู้อื่นชีวิตของเราอ่ะเอ่อคนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะมาพูดอะไรได้นะคะความสุขเป็นเรื่องของใครของมันค่ะเราจะไม่เป็นอะไรค่ะนะคะอันสุดท้ายก็คือความกลัวต่อความลำบากค่ะจริงๆแล้วเมื่อเราเริ่มรู้จักอิคิไกในตัวเองมากขึ้น เราอาจจะมีช่วงที่รู้สึกยากลำบากการได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเพื่อรู้จักตัวเองมากขึ้นอาจจะทำให้ชีวิตของเราไม่ง่ายนักค่ะแต่ผู้เขียนบอกว่าใจเย็นๆไว้นะคะเราจะผ่านช่วงเวลาเหล่านั้นไปได้โดยใช้เวลาไม่นานนักค่ะ เหมือนเราเคยนั่งเครื่องบินชั้นประหยัดกันไหมคะซึ่งเวลาเรานั่งเครื่องบินชั้นประหยัดในระยะเที่ยวบินระยะไกลเนี่ยที่สุดนะคะเครื่องมันก็ต้องลงจอดเมื่อถึงที่หมายจนได้เราจะไม่เป็นอะไรค่ะมีความกลัวเพียงอย่างเดียวที่เราสร้างความเคลือบแคลงในอิคิไกนั่นก็คือความกลัวที่จะหาอิคิไกของตัวเองไม่พบค่ะ เอ่อ เราจะคิดออกเองค่ะ อิคิไกจะอยู่ตรงนั้นเสมอ เราแค่ยังไม่เจอมันเท่านั้นค่ะ จงแสวงหาต่อไป อยากบอกว่าแค่ตามหาอิคิไกก็สนุกแล้วค่ะ เราจะไม่เป็นอะไร อันนี้คือสิ่งที่ผู้เขียนบอกเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อิคิไกเนี่ยค่ะ มันคือโอกาสอันดีที่สุดที่เราได้เดินตามหาดวงดาวที่จะนำชีวิตเราไปในแต่ละวันค่ะ มันทำให้เรามีความมั่นใจที่จะเพียรพยายามอดทนไปในแต่ละวัน เราจะเห็นชัดว่าเหตุใดจึงอยากตื่นขึ้นมาในทุกเช้า รู้แน่แก่ใจดีว่าแต่ละวันจะต้องทำอะไร แล้วก็รู้ดีว่าแค่เป็นตัวของตัวเองก็พอค่ะ เมื่อเรารู้ซึ้งถึงอิคิไกที่แท้จริงของตัวเองแล้ว คนรอบข้างหรือใครก็ตามที่เข้าใกล้เราก็จะสัมผัสรับรู้เราได้เช่นเดียวกันค่ะ พออ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ยค่ะ ดิฉันก็อยากจะหาอิคิไกของตัวเองแบบ เอ่อ ให้เต็มรูปแบบนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เขาแนะนำว่าค่ะ ให้สร้างอิคิแกปเยียหมายความว่าลองลองทุ่มเวลาสักหนึ่งปีค่ะ ที่ยอมใช้เวลาเพื่อเป็นตัวเองอย่างเต็มที่ เพื่อจะได้ทำอะไรก็ก็ได้อย่างที่เราอยากทำไปที่ไหนก็ได้ที่อยากไปค่ะ ฟังดูแล้วเนี่ยแบบนี้ไม่ใช่เหรอที่เราอยากทำจริงๆ ซึ่งประโยชน์สูงสุดที่เราจะได้รับจาก อิคิแกปเยีย ก็คือการได้มีเวลาอย่างเหลือเฟือค่ะ ที่จะเป็นโอกาสให้เราทำอะไรก็ได้ที่เราต้องการค่ะ แต่ว่าเราต้องวางแผนค่ะ เพราะว่า อิคิแกปเยีย เนี่ย สิ่งแรกที่เราต้องวางแผนก็คือวางแผนในเรื่องของการเงินค่ะ ที่เรา เอ่อจะต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทำมันเลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยอยากบอกว่าลองให้ความสำคัญกับการหยุดพักสักหนึ่งปีค่ะ ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือต้องเตรียมตัวให้ดีค่ะ เพราะว่าเราต้องมีความพร้อมทั้งกายและใจเพื่อจะทำให้ปีนั้นน่ะเป็นปีที่มหัศจรรย์ที่สุดในชีวิตของเรา เริ่มจากการออมเงินค่ะ แบ่งเงินส่วนหนึ่งที่เราสามารถดำรงอยู่ได้ในในหนึ่งปีเต็มเนี่ยนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เราก็ลองวางแผน อิคิแกปเยีย ให้ดี แล้วก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะออกเดินทางท่องเที่ยว หรือก็หรือจะไม่ไปไหนที่ไกลบ้าน เตรียมไว้เลยว่าจะทำอะไรใน สิบสอง เดือน แล้วก็ลงมือทำตามฝันค่ะ ถ้าฝันอยากจะปีนเขามาตลอดก็วางแผนไปปีนเขาให้ได้ค่ะ แสวงหาสิ่งต่างๆที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เราเอง หรืออาจจะเป็นงานอาสาสมัครค่ะ ระดมเงินให้องค์กรการกุศลที่เราชอบ ทำงานกับผู้สูงอายุ ไปดื่มกาแฟกับคนไม่รู้จัก หากเรารู้แล้วว่าสิ่งสำคัญในชีวิตคืออะไร แต่ว่าถ้าถ้าเรายังไม่รู้ค่ะ อิคิแกปเยีย เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่จะทำให้เราได้ค้นพบค่ะ เขาบอกว่ามีคำเตือนค่ะ อาจจะมีบางวันหรืออาจจะหลายวันเลยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างค่ะ มีเพื่อนเป็น Netflix Netflix นะคะ หรือ YouTube แบบนี้มันก็โอเคนะคะ ที่ให้ให้ได้ใช้วันเวลาแบบนั้นเพื่อพักร่างกายจิตใจให้เต็มที่ค่ะ อิคิแกปเยียเนี่ยไม่จำเป็นต้องต้องเป็นปีที่คุณบ้าทุ่มพลังอย่างไม่บรรยะบรรยังก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันเป็นปีแห่งการสะท้อนความคิดของตัวเองฝึกสมาธิออกไปเดินเล่น แล้วก็ต้องหาเวลาออกจากบ้านนะคะ ไปสังสรรค์กับคนที่เรารักด้วยค่ะ ถ้าวางแผนเดินทางท่องเที่ยวก็ก็อย่าแค่ไปดูสิ่งนั้นค่ะ แต่ให้เดินทางเพื่อไปร่วมสนุกสนานกับคนอื่นๆค่ะ ทุกจุดหมายปลายทางที่ไปมีความเป็นไปได้ที่จะเจอเพื่อนใหม่ๆค่ะ การเดินทางจะเยี่ยมยอดที่สุดเมื่อเรากลมกลืนเข้ากันได้กับชุมชนที่เราไปเที่ยวชมค่ะ ใช้เวลากับผู้คนในท้องถิ่นหาเพื่อนใหม่สักคนสองคน ประสบการณ์ในการเดินทางที่สนุกที่สุดในโลกมักมาจากคนท้องถิ่นค่ะ ที่มาเป็นเพื่อนกับเราแล้วก็พาเราเที่ยวไป รอบๆ แล้วก็จงเดินทางอย่างประหยัดนะคะ ลืมรีสอร์ทห้าดาวที่มีอุปกรณ์เครื่องใช้สะดวกสบายไปเลยค่ะ ขอแค่มีเตียงให้ล้มตัวลงนอน แล้วก็มี Wi-Fi ไว้ใช้ก็พอแล้วค่ะ เลือกห้องพักที่อาจจะไม่ค่อยสะดวกสบายหน่อย เพื่อเราอาจจะอยากที่จะ ออกไปสำรวจที่ต่างๆข้างนอกแทนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงแกปเยียเนี่ยให้เราบันทึกทุกวันว่าเรามีความสุขกับกิจกรรมอะไรบ้าง แล้วก็ดื่มด่ำกับความสุขนั้น กับช่วงเวลานั้นที่ผ่านเข้ามาค่ะ แล้วก็ยินดีในความโชคดีของตัวเอง แล้วก็บันทึกสิ่งที่เราได้เรียนรู้อยู่เสมอค่ะ เพราะฉะนั้นค่ะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับจาก อิคิแกปเยีย เนี่ยประเมินค่าไม่ได้ เช่น อ่า เราอาจจะมาหัน หันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น ซึ่งอันนี้ค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าอะไรสำคัญต่อตัวเราเองจริงๆค่ะ แล้วก็ข้อต่อไปข้อที่สองก็คือเราจะได้ค้นพบสิ่งที่เราอยากทำหรือสิ่งที่เราหลงไหลใฝ่ฝันใหม่ๆ หรือได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบอยู่เดิมให้มากขึ้นค่ะ อันต่อไปก็คือเราจะได้เติมพลังให้ตัวเองเกิดความสดใสกระปี้กระเป๋าอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็อันต่อไปคือเราจะได้ทำตามฝันค่ะ แต่ความฝันไม่มีทางเป็นจริงได้เลย ถ้าเราเอาอยู่เอาแต่นับวันรอที่จะลงมือทำให้มันเป็นจริงค่ะ นอกจากนี้ค่ะ เราจะมีเรื่องเล่าไว้เล่ากี่ครั้งที่ เอ่อ เราได้เจอคนรู้จักแล้วถามว่าเป็นไงบ้างมีอะไรใหม่ๆมั้ง เราอาจจะ อืม ซึ่งเราอาจจะ ได้พูดกับพวกเขาว่าก็เหมือนเหมือนเดิมนั่นแหละ อันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกหดหู่ใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ เนี่ยมันคือปีที่เราจะทำให้ตัวเองทำได้ดีขึ้นละค่ะ แล้วก็ อิคิแกปเยีย เนี่ยเริ่มด้วย อิคิไกที่เป็นครึ่งรูปแบบก็คือทำในสิ่งที่เรารักก่อน ทำในสิ่งที่เราเก่งก่อน แล้วก็ใช้เวลาตลอดปีค่ะ เป็นเครื่องมือในการสร้างสรรค์ปีที่ดีที่สุด แล้วก็คิดให้ลึกซึ้งว่าเราจะได้รับอะไรบ้างจาก อิคิไกแกปเยีย ของตัวเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลองดูนะคะว่าอะไรที่เราจะทำใน สามร้ ร้อยหกสิบห้า วันที่เราจะจัดระบบชีวิตใหม่ แล้วก็ความชัดเจนเนี่ยจะอยู่แค่เอื้อมค่ะ แล้วก็อิคิแกปเยียเนี่ยจะทำให้เรามีความรับผิดชอบทางด้านการเงินมากขึ้น เมื่อเราไม่มีรายได้ หรือเมื่อรายได้ลดลงค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ เขาบอกค่ะ มุมมองต่อเรื่องเงินของเราจะเปลี่ยนไป เราจะเปรียบเทียบคุณค่าของประสบการณ์ของคุณค่าของวัตถุสิ่งของ ความอยากได้อยากมีทั้งหลายจะลดลงค่ะ แล้วเราอาจจะอยากโละข้าวของที่มีอยู่ทั้งหมด เพราะว่าเรารู้ดีแล้วว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นต่อเราอีกต่อไป อิคิแกปเยียก็จะเป็นหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราค้นพบอิคิไกของตัวเองค่ะ ได้ใช้เวลาไต่ตองคุณค่าของการมีชีวิตอยู่อย่างเต็มที่ แล้วก็เป็นการลงทุนสร้างอิคิไกไปตลอดชีวิตค่ะ อันนี้ค่ะ อย่างที่บอกค่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็มีเรื่องเล่า เอ่อ เกี่ยวกับการ การที่เคียวโกะล่าเหล่ามังกรในสุดท้ายนะคะ ซึ่งเขาเล่าถึงค่ะ เอ่อ ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเคียวโกะค่ะ ที่ไปหามังกรแล้วสุดท้ายก็พบว่ามังกรเนี่ยไม่มีอยู่จริง แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่ทำให้เคียวโกะค้นพบว่าความหมายของการมีเป้าหมายในแต่ละวันที่เขาออกไปล่ามังกรเนี่ยทำให้เขาต้องการมีชีวิตอยู่ค่ะ แล้วเขาก็ไปพบเด็กคนหนึ่งที่ทำให้เขาต้องรู้สึกรับผิดชอบนะคะ เพราะนั้นนะคะเขาก็เลยเคียวโกะก็เลยพบว่าจริงๆแล้วอะค่ะ การที่เขารู้สึกว่าเขาจะทุ่มเททำในสิ่งที่มีความหมายอะจะทำให้เขารู้สึกว่าแต่ละวันเนี่ย เอ่อ มัน ต้องทำอะไร อันนี้คือสิ่งสำคัญในการใช้ชีวิตของเราค่ะ เพราะนั้นเนี่ยค่ะ เอ่อ นิสิตมันก็จะทำให้เราเนี่ย ทำแต่ละวันเนี่ยอย่างมีคุณค่าค่ะ แล้วสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่าจะทำให้เราเมื่อเราค้นพบอิคิไกในการที่เราจะ มีชีวิตอยู่แล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดนิสัยใหม่ค่ะ ซึ่งนะคะ การสร้างนิสัยใหม่จากอิคิไกเนี่ย เขาบอกว่าการสร้างนิสัยใหม่ด้วยอิคิไกเนี่ย มันจะทำให้เราข้อแรกค่ะนะคะ มีห้าข้อด้วยกันนะคะ คุณผู้ฟังก็คือตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะทำอิคิไกครึ่งรูปแบบเป็นเวลา สามสิบ วัน ครึ่งรูปแบบก็คือทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบในทุกๆวันนั่นเองค่ะ สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ข้อที่สองค่ะ ลองทำอะไรใหม่ๆ เช่นเริ่มงานหารายได้เสริมค่ะ ทำงานเพื่อช่วยเหลือคนอื่น คิดงานใหม่ๆ แล้วก็จงเริ่มอิคิไกครึ่งรูปแบบดูเลยค่ะ กำหนดเวลาในชีวิตประจำวันเพื่อทำในสิ่งที่รักแล้วก็ถนัดบ้างค่ะ อันต่อมาค่ะ ข้อที่สามก็คือกำหนดเวลาฝึกสมาธิเป็นประจำทุกวัน อันนี้ดิฉันก็เพลาๆลงในเรื่องสมาธิอาจจะต้องมาทำใหม่ค่ะ อันที่สี่ก็คือมีสติรู้ตัวว่ากำลังรู้สึกอย่างไรค่ะ บันทึกลงในสมุดโน้ตหรือในโทรศัพท์อย่างสม่ำเสมอค่ะ ข้อที่ห้าเมื่อครบ สามสิบ วันแล้ว คุณรู้สึกอย่างไรกับอิคิไกของตัวเองค่ะ อันนี้ก็คือการสร้างนิสัยใหม่ด้วยอิคิไกค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะลองทำดูค่ะ ห้าข้อนี้นะคะ เราก็เราอาจจะค้นพบอิคิไกของเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าในตอนแรกเรายังไม่มี ยังไม่สามารถที่จะสร้าง อิคิแกปเยีย ขึ้นมาได้ก็ลองทำสัก สามสิบ วันก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็สร้างนิสัยใหม่ด้วยอิคิไกนี้นะคะ ลองดูค่ะ คุณผู้ฟังดิฉันเองก็จะลองดูเช่นเดียวกัน สามสิบ วันต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองทำสร้างนิสัยใหม่ด้วยอิคิไก แล้วก็จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในชีวิตดิฉันบ้างนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่รู้สึกดีมากๆนะคะ ที่ได้ทำพอดแคสต์สำหรับหนังสือเล่มนี้ค่ะ วิถีอิคิไกค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ในการติดตามรับฟังค่ะ ดิฉันก็จะพยายามนำหนังสือดีๆเหล่านี้มาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ